สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาต่อกันใน INSCRYPTION นะครับผมในตอนที่เท่าไหร่ลืมนับนะครับ เมื่อกี้ว่าจะนับก็ลืมอีกแล้วนั่นแหละครับ ต่อจากตอนล่าสุดที่เพิ่งจะจบ Act 3นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันนะครับผมกับไอ้เจ้า P03 นะครับที่กลายเป็นเวอร์ชัน3มิติแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดของ gameplay ก็ไม่ใช่จักรวาลในกระท่อม และก็ไม่ใช่จักรวาลนะครับผมตอนที่อยู่ในเกมfloppy disk นะครับอันนี้คือกลายเป็นเกมใหม่นะครับที่ต้องไปสู้กับคล้ายๆกับว่าบอสหุ่นยนต์4ตัวสักอย่างที่ถูกปกครองโดยดินแดนหุ่นยนต์สักอย่างกูลืมเรื่องราวไปแล้วนะครับผมไงก็แล้วแต่เริ่มต้นบอกว่าโบโทเปียนะครับผมถูกยึดครองนะครับผมโดย Rogue Bot นะครับซึ่งก็ต้องไปสู้มั้งซึ่งปะระบบเกมใหม่ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับเป็นเกมการ์ดเหมือนเดิมใช่หรือเปล่าถ้าใช่คงจะดีอย่างที่เห็นว่าตอนนี้มี5เลนเอ้าปกติมีแค่4เลนนะครับอันนี้มี5เลนนะครับจุดวางการ์ดจัดไปเขาทำการลงการ์ดนะครับที่ชื่อว่า 49 ER นะครับงั้นเริ่มต้นจาก Energy แค่1ผมต้องลง Empty Vessel Sniper Bot Gunner คงต้องลงเจ้านี่ก่อนนะครับเป็นการป้องกันโอเคลงไว้แบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีมันตีมาผมป้องกันนับ1ระบบเกมมันเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารับได้ว่าผมเล่น deck หุ่นยนต์มาตอนรอบที่แล้วนะครับที่เล่นหมวด RPG อ่ะอันนี้น่าจะเป็นการ์ดแบบการ์ด rare มั้งส่วนอันนี้น่าจะเป็นการ์ดฟรีการ์ดฟรีขึ้นมาจะเป็น Empty Vessel เหมือนกับกระรอกนะครับมีพลังป้องกันอย่างเดียวซึ่งถือว่าสูงกว่ากระรอกมากนะครับกระรอกมีแค่1เราควรจะต้องทำการลงเจ้านี่ไว้ที่จุดนี้ละกันอ่ะเมื่อลงไปปุ๊บจะเหลือ1เหลือ1ตรงนี้ผมลง Empty Vessel เพื่อบล็อกไว้ก่อนตรงนี้เป็นแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตาหน้าผมจะมี Energy อยู่ประมาณ4เลยครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเหมือนกับโหมดที่เล่นกับเลชชี่นะครับแต่มี5เลนต้องปรับเปลี่ยนใหม่ก่อนนะจั่วการ์ดแบบพิเศษขึ้นมาก่อนเรามี Shield Bot ในการป้องกันซึ่งตรงนี้อาจจะใช้ในการป้องกันตัวบินไม่น่าได้งั้นปล่อยให้มันตีข้ามหัวไปแล้วกันนะครับเราลง Sniper Bot ที่จุดนี้เป็นแบบนี้ไปเท่านี้ปล่อยมันตีนับหนึ่งพอเจ้านี่เลื่อนลงมาเจ้านี่เลื่อนลงมาผมค่อยลงสักตัวหนึ่งเพื่อไปตีตัวนี้ทิ้งซะเป็นอันใช้ได้มาอ๋อ Sniper Bot เลือกยิงได้เหรออุ้ยของดีนี่ว่าเดี๋ยวยิงไอ้นี่แล้วกัน หุยของดีน็อตโต Sniper ซึ่ง Shield Bot ผมเอามาปราบเจ้านี่น่าจะได้เป็นแบบนี้ปุ๊บ Energy เหลือที่2ปุ๊บเอา Empty Vessel ลงนี่ก่อนจากนั้นเอา Sniper ในการเลือกยิงเจ้านี่ให้นี่แตกซะตึงตึงตึงเพื่อบล็อกการโจมตีใช้ได้อยู่ครับปะยิงไอ้นี่ตึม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 โอเค <laughs> เกือบแย่แต่ไม่แย่นะครับยังพอไหวอยู่ยังพอไหวอยู่งั้นเราเอา Double Gunner ตีซ้ายขวาเป็นแบบนี้อ่ะก็จะตี4ตี5ตี6ปะเอาเข้า life point ตรงดีกว่าตึมตึมตึมรอบต่อไปรอบต่อไปรอบต่อไปผมได้ที่เต็มเต็มเลยเนี่ยจัดไปเต็มเต็มเข้มๆครับอีกรอบหนึ่งแบบนี้เล็งตุ้ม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  ได้พลังงานเพิ่มเติมประมาณ 4 นะครับ 4 ดอลลาร์ ว่าระบบเกมใหม่สนุกว่ะ เหมือนเราจะเป็นคนที่สามารถจุดประกายให้กับหุ่นยนต์ตัวเก่าๆได้แหละครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงให้พวกเขากลายเป็นหุ่นใน deck ของเรา แล้วเขาจะมาต่อสู้เพื่อเรา ซึ่งตรงนี้เป็นจุดให้การ์ดละมั้ง เลือกปะการ์ด1การ์ด2การ์ด3 Sentry Drone นี่ผมรู้นะครับว่าเกิดตัวไหนมามันจะยิงเป็นกับดัก แต่เจ้านี่คืออะไรอะ Amoebot เหมือนอามีบ้าปะครับใน deck ของเลชชี่นะครับแต่กลายเป็นหุ่นยนต์แทน ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ CG จะ random นะครับ เหมือนเป็นการ์ดกาชา อันนี้ใช้งานได้ อันนี้ใช้งานดี อันนี้ไม่รู้คืออะไร คนเราเนี่ยมันต้องต่อสู้เพื่อคอนเทนต์ เรามาจากทางด้านบน งั้นเราควรจะไปทางขวาใช่ไหมบอร์ดเกมของมันไม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเป็น roguelite อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตีทะลุ dungeon ไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ โอเคครับผมก็พูดถึงว่าเราใช้แค่การ์ดหุ่นยนต์เราอย่างเดียวไม่น่าจะพอนะครับ ต้องหาทางเก็บเพิ่มเติม item นะครับผมในโบโทเปียนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้านี่ เจ้านี่นะครับผมคือ Recharge Energy one turn เป็นเหมือนกับแท่ง Energy Cell นะครับผมในการ Recharge อ๋อ เวลางานหยาบมันครับ เหมือนกับระบบ item ของ Reshi เหมือนกับการ์ดกระรอกฉุกเฉินนะครับ การ์ดกระรอกฉุกเฉินเป็นแบบนี้ ระบบ game mode นี้ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ โชคดีที่ผมฝึกฝนdeck หุ่นยนต์มาคร่าวๆนะครับ ก็เลยรับรู้เรียนรู้ได้ไว Oh shit What the hell is that โอ้อะไรเนี่ยฆ่าไม่ตายใช่ไหม ของดีของดี Broken Bot ครับ แล้วถ้าเกิดไอ้เจ้านี่พังจะระเบิดในวงกว้าง ไม่มี deck กระดูกนะครับ ก็ต้องลงของให้ป้องกันก่อนมั้งเป็นแบบนี้ก่อน ปล่อยให้มันมาตีผมก่อนหนึ่งที โอเค Shield Bot โอ้โห รูปปืนโคตรเข้มเลย อันนี้เหมือนจะเป็น Nano Armor นะครับ ถ้าเกิดลงการ์ดใบนี้นะครับผมใน turn แรกเนี่ย CG จะทำงานนะครับ มันจะทำการ block damage เหรอครับ มันเป็น prevent damage อะหลีกเลี่ยง damage การ์ดหอยอะไรวะหลีกเลี่ยง damage ได้ด้วยโคตรเข้ม อย่าเพิ่งครับบล็อกการโจมตีไปก่อนละกัน ตรงนี้ลง empty vessel ตรงนี้ อ่านแบบนี้ก่อนนะครับให้มันตีผมก่อนนะครับ ผมค่อยตีทิ้ง แล้วก็น่าจะโอเคครับ ลองดู ให้มันตีผมเป็นแบบนี้ ตึงตึงตึงเข้า life point นับหนึ่งเป็นแบบนั้นถูกต้องการ์ดเต็มขึ้นมือดึงเจ้านี่ขึ้นมากันไว้ เมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บ ผมเอาค้อน ผมตีเจ้านี่ทิ้ง ตึงเป็นแบบนี้ถูกต้อง ตีปึ้งแบบนี้ถูกต้องลง Sniper Bot ที่จุดนี้ Sniper Bot ผมจะทำการยิง broken ตรงนี้ ปล่อยมันตีหนึ่งครั้งก็อาจจะได้ แต่เพื่อกันเหนียวเอามาใช้เลยครับโอ้เพิ่ม3เลยเหรอ งั้นก็ลงอโมอีบอทตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตีต่อไปแบบนี้นี่ตีหนึ่งตาย เจ้านี่เล็งไปที่เจ้านี่ดีกว่า มันจะระเบิดด้านข้าง ตึมตึมตึมอ๋อ ลืมไป Shield Bot ใน turn แรกมันจะ block damage มันจั่วการ์ดนี้ขึ้นมา ได้ Shield Bot ตัวหนึ่งได้เอาโมอีบอทตัวหนึ่ง Energy Bot ตัวหนึ่ง ลงตัวนี้ที่จุดทางนี้ โอเคเหลือ Energy อีก2อ่ะฮะทำ Empty Vessel ที่จุดนี้เป็นแบบนี้เพื่อบล็อกการโจมตี ผมตีเป็น1ตึ้งจบไอ้นั่นมา Explode Bot มา โอเค ผมสะท้อนกลับไปมันก็ระเบิดเหมือนกันเป็นแบบนั้น จั่วการ์ดพิเศษขึ้นมาได้ Double Gunner งั้นจุดนี้ผมลง Energy ที่ตรงนี้ โอเคต่อไปลง Shield Bot ที่จุดทางนี่ โอเคต่อไปเดี๋ยวค่อย Double Gunner ใน turn หน้าลงจุดนี้ตีซ้ายขวาเป็นอันโอเค ปึ้ง โอเคถูกต้อง ต่อไปจั่วการ์ดเพิ่มเติมเป็นแบบนี้โอเคนายชนะเอ้าทำไมอยู่รีบยอมแพ้ยอมรับการยอมแพ้ใครมันจะยอมเราไม่เอาหรอกนะฉันเล่นเกมนี้เพื่อชนะเว้ยให้มันรู้ซะมั่งว่าใครนะเป็นผู้ชนะคนเรามันต้องสู้จนกว่าจะตายครับเป็นแบบนี้ ตุ่มตุ่ม ผมใจร้ายไปปะวะ น่าจะไม่ร้ายมั้ง ได้แหละได้แหละไม่ร้ายหรอกไม่ร้ายหรอกมันแปลกๆนะครับแต่ก็ลองดูกัน จุดทางนี้รับการ์ด1รับการ์ด2รับการ์ด3 Gift Bot เมื่อลงการ์ดนี้ปุ๊บจะมีการ์ด random โผล่ขึ้นมือ Energy Bot อันนี้มีอยู่แล้วนะครับเมื่อลงไปปุ๊บจะเพิ่มเขาเรียกว่า Energy Cell นะครับใน turn ต่อไปกับ Swap Bot ถ้าเกิดการ์ดตัวนี้ถูกโจมตีปุ๊บเนี่ยพลังชีวิตกับพลังป้องกันจะย้อนจะสลับฝั่งกัน ฉันเชื่อว่าการ์ดเก่งๆนะเดี๋ยวข้างหน้าก็หาได้กูไป Gift Bot ละคอนเทนต์กูต้องมาก่อน มาครับหนทางที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับ Rogue Bot คือทำการปรับแต่งนะครับการ์ดของเราด้วย OP Ability เหรอให้ OP เลือกการ์ดจาก deck เรา การ์ดจาก deck เราเหรอเลือกอะไรอ่ะผมค่อนข้างชอบการ์ด sniper นะครับผมรู้สึกว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับยิงจากจุดไหนก็ได้ ฉันขอลอง sniper bot ละกันว่าฉันจะอัปเกรดยังไง อย่าโดการ์ดกูนะไหนลองดูหน่อยสิ ระหว่างพลังถูกตีจะสะท้อนไม่เอาครับเพราะว่า HP น้อยตีก็ตายเมื่อลงการ์ดนี้ปุ๊บจะทำการเพิ่มแบตเตอรี่ให้กับผู้ถือครองการ์ดก็คือเราไม่เอา Sentry เมื่อมีศัตรูโผล่มาข้างหน้าจะทำการยิงโอเคมีแค่3พลังผมเล็งที่ Sentry ไว้ครับตัวไหนมันแหลมมาที่หน้า sniper ยิงให้มันตายไปก่อนนับหนึ่งนะครับน่าจะดีน่าจะได้ครับเพราะอย่างอื่นค่อนข้างไม่จำเป็นในความรู้สึกผมนะจัดไปแล้วกัน sniper บวก sigil ดีใจยังเริ่มรู้สึกรักเลชชี่ขึ้นมาหน่อยแล้วว่าทำไมรู้สึกว่า IP03 มันพูดจากวนตีนอะ <laughs> เลชชี่ได้ยังแบบมีความเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีนะครับ narrator ที่ดีทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับ gameplay พี่แกถึงขั้นเปลี่ยนหน้ากาก roleplay เป็นแต่ละตัวนะครับอันนี้แบบ พอจะแย่งแต่ก็นั่นแหละครับได้แหละมาโอ้ยสะพานแขวนสะพานเดี่ยวสู้บอสป่ะเกือบจะถึงจุด waypoint แล้วที่หมายลุย พร้อมสู้ครับ พอกลับมาโหมดนี้ปุ๊บผมค่อนข้างตื่นเต้นขึ้นเยอะเลยโอ้โดนสะพานบังเลนนะครับอะไรคือสะพานบังวะมีพลัง HP 6 ต้องตีทิ้งป่ะเนี่ยถึงจะลงการ์ดได้เจ้านั่นมันทำการลง Alarm Bot Alarm Bot what the hell annoying การ์ดที่อยู่ตรงข้ามนะครับผมกับการ์ด Alarm Bot ตัวนี้ครับจะเพิ่มพลังโจมตี1ก็ดีนี่หว่าไป buff ให้เขาทำไมอ่ะต่อไปผมมี Empty Vessel ตรงนี้มันจะตีผม2ต้องบล็อกก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้า life point หนักๆเกินไปลง Empty Vessel ที่จุดนี้เดี๋ยว Gift Bot รอบหน้าใช้ครับ มา มันตีผมนับ1เป็นแบบนี้งั้นจั่วการ์ดธรรมดาขึ้นมือก่อนนับ1กันแบบนี้ลง Gift Bot ที่จุดนี้การ์ดจะได้ขึ้นมือมันควรจะมีการ์ดแปลกๆขึ้นมือไม่ใช่เหรอครับลงไปแล้วนี่ควรจะมีนี่หรือว่าต้องรอ turn หน้าไม่แน่ใจนะครับอาตีไปตึ้งตายฉันเข้าใจอะไรผิดวะ ไม่มั้ง น่าจะได้อยู่มั้ง เอา Shieldbot ลงไปขวางก่อนมันแบบนี้ มันตีมาไม่เกิดผลเราตีกลับมันตาย แค่ ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ได้แหละ วิ Shieldbot นี่ของดีนะเนี่ยเอาตามตรง อ๋อเข้าใจแล้วครับผมคือต้องให้การ์ดใบนี้มันตายก่อน หรือว่าหายไปก่อน ถ้าไม่ถูกตีก็ต้องเอาค้อนตีเนาะอ๋อเข้าใจแล้วผมเอาการ์ดนี่มาก่อนละกัน ได้ Sniper Bot มาครับ Sniper Bot สามารถจัดการมันได้แต่อย่าพึ่งดีกว่า ลงจุดนี้ไปก่อนเป็นแบบนี้เพิ่มพลังกลายเป็น 3 โอเค เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับยื้อกันไปจนกว่ามันจะยอมแพ้ โอ้เชียการ์ดโหดมาแล้ว งั้นจั่วเจ้านี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ได้ อันนี้คือตัวตีชิ่งนะครับ งั้นเอาค้อนตีนี่ก่อน ตึ้ง ได้การ์ดขึ้นมือเป็น Shieldbot Shieldbot เป็นแบบนี้ปุ๊บ สามารถลงได้ไหม sniper ที่จุดนี้ถ้ามันลงการ์ดเลยมาเราจะได้ทำการยิงสวนได้ แล้วก็ตีไปเท่านี้ โอเค sniper ยิงที่เลนนี้แล้วกัน ตึ้งตึ้งโอเค ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน ผมปล่อยให้มันตีผมฟรีไปเรื่อยนะครับจุดนี้จะไม่ยุ่งกับมันมันตีแค่หนึ่งผมก็ลงการ์ดฟรีไปเรื่อยแบบนี้งั้นผมตีเจ้านี่ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ เป็นแบบนี้ ตึ้งตีไปปุ๊บแล้วก็ลงลงลง Shieldbot ไปก่อนแบบนี้ ตีไป2ได้ครับแล้วก็ชนะแล้ว ได้อยู่ ตึงตึงไม่หิวครับไม่หิวแค่นี้พอ เพื่อคอนเทนต์โอ้เราผ่าน waypoint แรกมาแล้วเยี่ยมไปเลย เกมเหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นระบบ save checkpoint แล้วมั้งแล้วก็มี item ระบบ recharge เพิ่มเติมมาให้ โอเค แล้วถ้าเกิดเราตายก็ถูกกลับมาย้อนอยู่ที่นี่ ไม่ต้องย้อนกลับไปเริ่มเกมใหม่มาสมัยเล่นกับเลชี่นะครับว่าแต่นี่เสาอะไรจิ้มได้ด้วย Central Botopia อ๋อ เป็นจุด warp เหรออู้ระบบทันสมัยจะจัด ได้เพิ่มเติมไป 13 เหรียญ อยากได้ที่เพิ่มเหรียญแล้วอะโอเค มีเงินมาที่ 13 และ 13เนี่ยไปทำอะไรได้อะครับ นั่นน่าจะเป็นที่ขายของใช่ไหม จุดนี้เหมือนจะเป็นจุดการค้าเหรอครับ ให้เราเอา Robux นะครับผมใช้ในการค้าขายที่นี่ละมั้ง การ์ด8 Robux 10 Robux 22 Robux 26 Robux คืออะไรอะครับ ไม่เข้าใจอะแล้วตอนนี้เรามี Robux เท่าไหร่อะมี 13 Robux โอเค 10 Robux ก่อนไหมครับ ไม่รู้คือการ์ดอะไรอะอันเนี้ย คืออะไรกดอะไรไปเนี่ย อ๋อ อันนี้คือการอัปเกรด โอเชียเอ้ยมือลั่น งั้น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 เอา Shieldbot ละกัน Shieldbot เป็นตัวละครที่ผมว่าดี ดันจิ้มใส่มาเรียบร้อยด้วยสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองให้รู้ครับลองให้รู้ อันแรกคือให้การ์ด อันสองคืออัปเกรด อันนี้คือถูกโจมตีจะสะท้อนกลับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ที่สำคัญใน turn แรกนะครับ เมื่อตีแล้วจะไม่ได้รับ damage นะครับ เราสามารถสวนกลับได้เลย อันนี้ละกัน โอเคครับ ให้ Shieldbot มีพลังในการสะท้อนนะครับ เป็นแบบเม่น ถ้างั้นจุดนี้ต้องพยายามเก็บตังค์ให้ได้ถึง 22 Robux นะครับ หรือไม่ก็ 26 เพื่อสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไม่ค่อยว่ากันปะขวาลายซ้ายไม่ดีไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน โอ้ มีจุดให้การ์ดเพิ่มเติมอีกแล้ว ใจดีจัง P03 เอาโบฮาวดีกว่าครับตัวนี้จะเป็นการ์ดหมานักล่านะครับ Guardian มันจะทำการวิ่งนะครับผมไปอยู่จุดด้านหน้านะครับผมที่คนลงการ์ดเอามาลองไม่มีปัญหาครับมีการ์ดพยายามให้การ์ดหลากหลายก่อนนะครับจะได้แก้สถานการณ์ได้มากๆเรามาจากทางนี้ขึ้นไปทางนั้นขึ้นไปทางนู้นอ้อมี quest ได้เพิ่มเติมที่7เอ๊ะไอตัวนี้ตัวต่อสะพานนี่นะโอ้โทษทีตอนนี้สะพานพังอยู่น่ะไว้ค่อยกลับมานะฉันต้องใช้เวลาน่ะไปตีกับบอสก่อนไหมน่าจะมีเวลาพอซ่อมเสร็จพอดี dialogue เหมือนกับที่เล่นในเกมโหมด RPG เลยครับงั้นนี่เพิ่งจะถึงสะพานเองเหรอ วิโลกมันไกลขึ้นเยอะเลยเนี่ย ถ้าใช่นะครับคือนี่คือทางซ้ายเพื่อจะข้ามไปโลกทางซ้ายอีกรอบหนึ่งอ่ะโอ้เอาเรื่องว่ะสะพานอีกแล้วฮะอันนี้เป็นยูโทเปียทางตะวันออกนะครับที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอกนะไม่กูไม่เชื่อผู้จาไม่ต้องมีแน่นอนเพื่อการเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะนะต้องทำการสำรวจให้มากๆจัดไปมีตรงนี้อยู่ทางนี้ด้วยครับปรึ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 บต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 ึบทางอ้อมเหรอ นี่อ้อมบอสปะเนี่ย เหมือนทางอ้อมบอสเลยอะ ไม่เอา ไม่เอาฉันไม่ชอบอ้อมฉันไม่ชอบอ้อมมันชอบสู้ไม่เอาฉันกลับไปทางเดิมมันชอบชนเข้าใจไหมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ถ้าเกิดไปทางนั้นไปทางให้ถูกต้องจริงเผื่อมันจะมีทางที่ผมยังสำรวจไม่ครบนะ ใช่ป่ะ ว่าแล้วต้องมีทางซ่อนอยู่จริงๆด้วย อันนี้คืออะไรอะ หนังกระต่ายเหรอหนังกระต่ายของ trader โอเค เท่ากับว่าเราสามารถอ้อมล่างได้ แต่ผมไม่เชื่อ <laughs> ผมชอบชนตรงๆเข้าใจไหมกูชนแล้วกูไม่สนมาดิ ไม่ตายหรอกมี checkpoint มันจะเท่าไหร่กันเชียวฮะ มาสู้กันแกลงอะไรแกลง Alarm Bot ถ้าลงไปมันจะตีเราเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องลงสักอย่างหนึ่งก่อนไหมนะ โอเคตรงนี้ผมลง Empty Vessel ไปก่อน มาตีเราปึ้งมันแบบนั้นต่อไปเราสวนมันคืนอีกรอบมันจะได้ว่าแต่ไอหุ่นเนี่ยเหมือนจะกดได้เลยคืออะไรอะ ในเวลาชี้มันจะสะดุดสะดุดนะครับกระโดดกระโดดไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเอาค้อนตีได้ปะอยากรู้อยากลอง เอาเจ้านี่เป็นแบบนี้ ลงสักตัวค่อยปราบมันเอา Energy Bot นะครับลงไปถูกยั่วยุพลังขึ้น1ปุ๊บก็เป็นอันใช้ได้ ไปป้องกันที่จุดนี้แล้วก็ตีกันไปซะ Vessel อีกจุดหนึ่งเหรอเก็บขึ้นมือไว้ก่อนนะครับไว้ดูการโจมตีของศัตรูก่อน ตึ้งเป็นแบบนั้น Alarm Bot มาอีกแล้วครับสายยั่วยุฮะจั่วการ์ดนี่ขึ้นมือเป็นแบบนี้ Double Gunner มาแล้วครับรอเลี้ยงไปยาวๆแล้วก็ลงเลน3ผมควรจะต้องลง Empty Vessel ไปขวางไว้ก่อนมันแบบนี้เหลือพลังงานที่3ลง Sniper Bot หรือว่าจริงๆควรลง Sniper Bot แล้วเมื่อกี้นี้ลืมช่างมันละกันเป็นเท่านี้แล้วก็ โจมตีที่จุดนี้ ตึ้ง โอเค มันลงมามันตีผมปึ้งตายแบบนั้นพลังเป็น4จั่วการ์ดเปล่าเอาเจ้านี่ลงไว้นี่เพื่อตีมันคืนเป็นแบบนั้นปะอันนี้ยิงตรงตึ้งตึ้งเป็นแบบนี้ เค Alarm Bot มาอีกแล้วเว้ยงั้นดึงนี่ก่อนปุ๊บเป็นแบบนี้แล้วก็ลง Bolt Hound ที่จุดนี้ เพื่อโจมตีไปก่อนเป็นแบบนั้น แล้วเดี๋ยวตาหน้าค่อยลง Heavy Gunner เกิดเจ้านี่ตายนะครับโอเค ระบบก็เพลินๆดีครับ ชนะแล้วโถไว้ลืมประเมินค่าพลัง หูยไม่ได้ตังเลย นายกำลังสงสัยกับดาวดวงนี้หรือเปล่าบนหัวใช่ อ๋อ เราทำการชนะอย่างมากมายเลยถูกตั้งค่าหัว อ๋อ จะทำการดึงดูดเหล่า Bounty Hunter หรือว่านักล่าค่าหัว มันจะทำการ reset เมื่อนายตาย สนุกดี ฉันชอบ อ๋อ ถ้าเกิดมาทางนี้ก็มีที่เก็บการ์ดอยู่ดี ถ้าเกิดเรา ชนะก็มีโอกาสได้ของดีๆ Alarm Bot ยั่วยุ แต่ว่าตีแรง Double Gunner Explode Bot สามารถโจมตีได้เหมือนกัน แล้วก็ระเบิดได้ด้วย ซึ่งเอาจริงๆ มันจะระเบิดโดนด้านข้าง ไหวแหละ เอามาลองดูครับเพื่อคอนเทนต์ ต่อไปมีดาวขึ้นหัวไปทางขวา สามารถไปสู้กับบอสต่อได้ สำรวจก่อน ใจเย็น มีเจ้านี่ เก็บตังค์เพิ่มเติมเป็น9อุ้ยไม่น่ารีบอัพการ์ดเลยเอาจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดผมอ้อมล่างทางลับมันนี้ล่ะครับ มันจะพาผมไปไหนอ่ะ เนี่ย เป็นทางอ้อมป่ะหรือว่าคนละทางเลย เส้นทางคนละเส้นเหรอ อ๋อ ถ้าอ้อมทางนี้จะไม่มีการปะทะ แต่ฉันชอบบวกมีปัญหาอะไรไหมสู้ดิ มาดิ ฉันไม่สน ฉันชนทุกคนน่ะ ฉันว่าฉันไหว มีอะไรก็ว่ามา โอ้อโมอีบอทมีพลัง sniper ด้วย ธรรมดาที่ไหนเล่า กูยิงยับมาบอกเลย ยิมยับบอกเลย ยิมยับ วัดอภาษา ต่อไปเราทำการเลือกเล็งยิง ถูกต้อง เป็นแบบนั้นมันตีผม โอ้ ลงที่3การ์ดโคตรโกง ชื่อคือวิลกินแบรี่ อันนี้คือนักล่าค่าหัวหรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะอยู่ๆก็โผล่มา แป๊บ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 คาใจมีพลังของ Guardian แต่ว่าโจมตีเบามากนะครับ แต่บล็อกการโจมตีจะบนทางบนท้องฟ้าด้วย ซึ่งต้องบล็อกการโจมตีดีที่มันโจมตีไม่แรงนะครับ ระเบิดมันโจมตีแรงป่ะเอาตามตรง อ๋อระเบิด10 damage งั้นกู sniper ยิงได้เลยดีกว่าตุ้มทีเดียวไอ้ Swarm Bot ได้ตายไปเลย ฉันเข้าใจแล้วล่ะนะ แกมันจะเท่าไหนกันเชียวฮะ เราทำการลง Energy Bot ที่จุดทางนี้ เมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บEmpty Vessel ที่จุดทางนี้ มาแกจะเท่าไหร่กันเชียว หา ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ บอกเลยไม่เท่าไหร่ โดนแม่งยิงแล้ว ได้อยู่ไหวอยู่ จั่วการ์ดเพิ่มเติม Gift Bot เมื่อลงการ์ดนี้อ๋อเมื่อการ์ดนี้ตายจะทำการสุ่มการ์ดขึ้นมือ งั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดี งั้นฉันลงเจ้านี่ไปก่อน ให้มันฆ่าให้ตายนะครับผม2 turn ยื้อไป แล้วค่อยลง Double Gunner ตรงจุดนี้ใน turn หน้า ผมต้องตีมันให้ตายก่อน ถือการ์ดไว้ในมือครับ ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยเล่นไปครับช้าๆ เราไม่รีบเล่นอยู่แล้วนะครับ โอ้ shit ไหวอยู่ อันนี้แล้วกัน Sniper Bot ที่จุดนี้ ผมลองตีเจ้านี่ทิ้งไปก่อนดีกว่าครับ อยากรู้ ถ้าผมตีมันทิ้งจะเป็นยังไง เพราะมันตีไม่แรงนะครับ ไอวิลเกนเบอรี่เนี่ยตึม ได้ Alarm Bot Alarm Bot อาจจะยั่วยุให้มันตีแรงขึ้นแต่ก็ได้อยู่แหละครับเพราะยังไงมันก็ตายอยู่ดีนะครับปะ ตุ้มเป็นแบบนั้น Swap Bot ตีเราแค่หนึ่งมันแบบนี้โอ้ปืนสีทองด้วยโคตรเท่เลยอะ เท่จัดๆขอ Shield Bot ได้ไหม Explode Bot Explode Bot ลงที่จุดตรงนี้ปุ๊บ ทำลายเจ้านี่ปุ๊บเหลือพลังเท่านี้ sniper ไปลงไปขวางก่อนไปทำ damage อีกทีหนึ่งเป็นแบบนี้ฉันเชื่อมั่นมากๆว่านี่คือการดวลแห่ง โชคชะตา ปังปัง ย้อนปุ๊บปัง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 แกจะเก่งมาจากไหนฉันไม่สนใจแต่ฉันมั่นใจในการ์ดของฉันมากกูตีแล้วอยู่ปะวะ อยู่เอาดิแกจะเท่าไหนกันเชียวอยู่ปะวะอยู่เอาดิแกจะเท่าไหนกันเชียว กูลืมไปแม่งเลื้อยได้แต่ไม่เป็นไร Energy Vessel จัดมาเพื่อเป็นการนั้นถ้าแกเป็นการ์ด Guardian จริงๆอะนะแกต้องล่ออยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าแกเสร็จฉันละฉันก็ตีปึ้งปึ้งงั้นไป ฉันยังไหวอยู่มันยังไหวอยู่ฉันยังคิดทันยังหลักแหลมอยู่นะฉันหลักแหลมอยู่ใช่เปล่าฉันก็ยังไหวนะดูซิดูซิมี Shield Bot ด้วยดูซิธรรมดาที่ไหนเล่าปะจบ turn end ชนะปังปัง ฟาร์มตังได้น้อยชะมัดนะครับได้แค่เหรียญเดียวเองแต่ก็ถือว่าชนะแหละครับ นักล่าค่าหัวมันเก่งแต่มันก็ไม่เท่าไหร่เจอบอสอีกแล้วเหรอมาไม่เท่าไหร่หรอกฉันตบแกได้ทุกตัวมาเร็วสู้สะพาน3เลนใช่ไหม จริงด้วยนะครับสะพาน3เลนอาโมอีบอทซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมมี Shield Bot ขึ้นมือแต่ปัญหาคือ turn นี้ยังลงไม่ได้เอาแล้วไงครับดันเอา Energy Cell ไปใช้แล้วด้วยสิมีสิทธิ์แตกสูงมากนะครับมันลงมาปุ๊บมันตี3เอานี่ลงไปขวางก่อนน่าจะได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวแตกครับ เป็นแบบนี้ปุ๊บพลังหมดพอดีมา แกจะเท่าไหนกันเชียว โอ้ย Explode Bot มาแล้วครับ ต่อไป เอาเจ้านี่มาก่อน เป็นแบบนี้ คุณลงเจ้านี่มาขวางก่อนแล้วกันตีปุ๊บชิ่งหนี โอเคพลังหมดตีลุยตึ้งแบบนั้นขยับมาตรงนี้ตัวระเบิดมาโอ้ตัวตีซ้ายขวามาว่ะอันตรายแล้ว มันลง Double Gunner ใน turn 2เลยครับโคตรโหดต่อไป Explode Bot อยู่ตรงนี้มันโจมตี10ถ้าเกิดผมไปตีมันตายผมควรจะเก็บไว้ตอนมาลงการ์ดโหดที่ตรงกลางนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ Explode Gunner ผมตีปึ้งไอ้นี่ขยับมา สามารถจัดการได้เอาเป็นเจ้านี่ลงที่จุดนี้ เอาเป็นเจ้านี่ลงที่จุดนี้เพื่อขวางไปก่อนนะครับบล็อกการโจมตีก่อนนะครับเพื่อเป็นการดีเป็นแบบนั้นปั๊บตึงตึง เป็นแบบนี้ดิ้นไม่ได้ปุ๊บมันโดนอะโมอีบอทผม อ๋อด้านข้างตีได้เหรอ งั้นถ้าเอาค้อนตีได้ปะ อ๋อตีได้เหรอ อ๋อกูเพิ่งรู้ งั้นลง Vessel ก่อนไหม Vessel ไปบล็อกก่อนเผื่อลงตัวอะไรมาหรือว่า Shield Bot Shield Bot ไว้แก้เกมดีกว่าครับเอาไว้สะท้อนการโจมตีจุดนี้เป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ไป ตัวนี้มาละ เรียบร้อยเป็นแบบนี้ปุ๊บ งั้นผมเคลียร์ก่อนเลยครับ deny ไปก่อนเลย งั้นเอาเจ้านี่ตี 49 ER ไปก่อน ตึ้ง เป็นแบบนี้ปุ๊บ ลง Explode Bot ที่แบบนี้ มันมาปุ๊บตี ไอ้เจ้าบิดทางนี้ก็จะถูกทำลายเหมือนกันครับ เป็นอันใช้ได้ ผมสามารถตีได้ทั้งสองทาง ต่อไปจุดนี้เอา shield bot เพื่อไปกันนะครับ เพราะว่ามันบล็อกการโจมตี 10 damage เป็นแบบนี้ปุ๊บ เป็นอันใช้ได้ แค่ลุย ตึ้ง อ๋อ เมื่อสะพานหาย อันนั้นก็จะไหลมาด้วย บอกเลยนะครับผมว่าเอาไม่มีการโจมตีโคตรเร็ว ไหวอยู่ งั้น Energy Bot จุดนี้ในเมื่อนายเป็นการ์ดที่ดีนายควรจะไปลงจุดนี้ซะ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับฉัน ต่อไป Empty Vessel ฉันเชื่อว่าคงจะมีตัวแปลกๆโผล่มาบล็อกไว้ที่ตรงนี้ เอาสิจะเท่าไหนกันเจียว ยิงฟรี โอ้ Swap Bot มาละ เชียร์ละ มา Gift Bot เมื่อการ์ดที่ทำลายจะได้การ์ดสักอย่างหนึ่งขึ้นมือ ฉันลงที่ตรงนี้ซะแล้วฉันก็ตีทิ้งไปซะ แบะ งานด่วน Double Gunner แกน่ะเสร็จฉันแล้ว โอ้ลืมนับ Energy บัตซบเอาเป็นว่าผมลง Double Gunner จุดนี้แล้วกัน ได้ตังค์แถมมาแค่ 2 ครับ แต่ก็ได้แหละ เบียเบียกูแมทริกกูนีโอ จนมากครับ จนมาก แต่ก็ได้อยู่ ถึง checkpoint ต่อไปพอดีเลย โอเคครับ item 100% charge และ bot spawner 100% ออฟไลน์ แย่ชะมัด ตอนนี้พลังงานหมดน่ะ ฉันจะให้นายลุกเพื่อให้นายไปหยิบแบตเตอรี่ใหม่ เอาให้ลุกได้เหรอ น่ากลัวสัตว์ฉันจะอนุญาตให้นายอยู่ในห้องนี้เท่านั้นนะ แค่ไปหยิบแบตเตอรี่มาจากเครื่องตรวจการก็พอ อ๋อ ห้องนี้นี่เองว่า layout นี่นี่นะ layout ที่ผมไอ้นี่ตอนเล่นในโหมด RPG ไง นี่คือเครื่องสแกน นี่คือ P03 นี่คือแบตเตอรี่ อ๋อ นี่คือโต๊ะดวล เจ๋ง ขอดูได้ไหม อย่ามองหน้าเราเสียงกันสิ P03 อ่ะเฮ้ย นี่คือการ์ดอะไรวะ หรือเป็น quest ถ้าเกิดผมหาการ์ดนี้แล้วใส่ค่าพลังแบบนี้คือจะได้ใช่ปะเพราะผมจำได้ว่าตอนในบ้านเลชชี่ก็มี quest ที่ผมไม่ได้ทำ จะตัดจบตรงนี้จะตัดจบเอ้ย น่ารำคาญชะมัด บางครั้งขยะของ scribe คนอื่นมันก็มา bug อยู่ในนี้น่ะ อย่าไปสนใจมันเลยมันเมินแล้วกัน กูกำลังจะตัดจบ อยู่ๆก็มีของส่งมา ต้องใช้เลขเก่าปะเนี่ย เชียร์หลอนจัดเลย ต้องไปหยิบแบตเตอรี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอตัดจบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปหยิบของนะครับ แล้วก็กลับมาบวกกันต่อในตอนหน้านะครับ และนี่คือ INSCRYPTION นะครับผมใน act ที่ 3 นะครับ ต่อสู้กับ P03 นะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าทุกอย่างมันดู creepy กว่าตอนอยู่กับเลชชี่มากนะครับ เพราะ P03 นิสัยมันแปลกๆ แต่ก็โอเคแหละครับ ใครดูจบมาชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ